สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุบลรัตน์ โนนยาง รหัสนักศึกษา A5780150 กำลังศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ว่าด้วยระบบเศรษฐกิจสัมพันธ์ ในหนังสือคนโง่คนฉลาดคนเจ้าปัญญาของดร.ชัยณพลค่ะ คนโง่นะคะ สร้างเศรษฐกิจด้วยเงินใช้เงินเป็นอำนาจ เศรษฐกิจจึงล้มเหลว ส่วนคนฉลาด สร้างเศรษฐกิจพึ่งพาตนเองเท่าที่ตนเองทำได้ แต่เมื่อเจออุปสรรคต่างๆ ศักยภาพจะด้อยกว่าคนอื่น เพราะเขาไม่ได้ใช้ความสามารถในการสร้างเศรษฐกิจค่ะ สุดท้ายคนเจ้าปัญญานะคะ สร้างเศรษฐกิจด้วยศักยภาพของตนเอง เศรษฐกิจย่อมเจริญและรุ่งเรืองเสมอ เพราะใช้ความสามารถในการสร้างเศรษฐกิจไม่ต้องพึ่งพาอาศัยและไม่ใช้อำนาจ ไม่ใช้เงินในการสร้างเศรษฐกิจค่ะ สวัสดีค่ะ